สวัสดีครับ มากินข้าวครับ นี่ครับ แกงฮังเลผัดพริกแกงหน่อไม้ดองครับ นี่
Wow.
ผมก็ใส่กับข้าวเหนียวครับ ใครชอบข้าวสวยก็ได้เลยครับ ตามสะดวก นี่ นี่ครับ หอมเมาะ ครับ โอ้ เหมาะเลยครับ เหมาะเลย แนะนำเลยครับ เมนูนี้ หน่อไม้ดองเปรี้ยวอ่อนๆ กับแกงฮังเลนะครับ มีกลิ่นเครื่องเทศนิดหน่อย นี่ครับ ใส่กับมันๆ เนี่ย